มาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะนั่นก็คืองาน motogp สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะซึ่ง วันนี้มีในส่วนของความเคลื่อนไหวนะคะของการเตรียมการจัดงานมามาฝากคุณผู้ฟังกันซึ่งตอนนี้นะคะทัพหน้า motogp ค่ะมาถึงไทยแล้วทางบุรีรัมย์ของเราก็คึกคักเลยทีเดียวนะคะเดินหน้าแบบเต็มระบบเลยก่อนที่จะเปิดบ้านรับแฟนความเร็วจากทั่วโลกนะคะโค้งสุดท้ายค่ะสู่สัปดาห์แห่งประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ตโลกที่จะระเบิดศึกบนผืนแผ่นดินไทยกับความมันแบบเต็มขั้นของศึก motogp สนามที่สิบแปดที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพนะคะกับรายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยทุกฝ่ายเนี่ยก็ได้มีการเร่งระดมจัดการความเรียบร้อยแบบองค์รวมเตรียมเปิดประตูบานใหญ่ต้อนรับแฟนความเร็วจากทั่วโลกอย่างเต็มระบบนะคะเพื่อที่จะรับศึกจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นั่นเองล่าสุดนะคะฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้มีการเผยภาพขบวนตู้คอนเทนเนอร์ motogp ศึกสองล้อที่เร็วที่สุดแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกชุดแรกเนี่ยเริ่มทยอยนำอุปกรณ์ต่างๆมาติดตั้งแล้วนะคะส่วนรถแข่งต่างๆจะเดินทางมาถึงในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจบการแข่งขันสนามที่สิบเจ็ดรายการออสเตรเลียนกลางปรีนะคะระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ที่สนามฟิลิปไอแลนด์ประเทศออสเตรเลียค่ะขณะที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันเนี่ยก็ได้ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์ระดมจัดการความเรียบร้อยแบบองค์รวมทั้งหมดที่มีการใส่ใจในทุกๆรายละเอียดเพื่อที่จะให้มีความพร้อมที่สุดสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวในการจัดการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตค่ะทั้งการจัดระบบทีม marshal ระบบทีมแพทย์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสร้างความปลอดภัยในมาตรฐานระดับสากลรวมถึงการที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆประกอบด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์แขวงทางหลวงบุรีรัมย์แขวงทางหลวงชนบทนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการทำความสะอาด ความความสะอาดสนามแข่งขันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการประสานขอใช้รถ Low Floor อี วี ค่ะจุดรับส่งนักท่องเที่ยวการจัดระบบจัดระเบียบการจราจรนะคะการรักษาความปลอดภัยตามสถานที่ต่างๆเตรียมพร้อมด้านอาสาสมัครอาร์มีนะคะอาสาสมัครดูแลความปลอดความรักษาการรักษาความสะอาดกูเก็บนะคะจัดเตรียมสถานที่การแข่งขันแล้วก็เตรียมรถประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุดรถสุขาเคลื่อนที่นะคะการจัดพาวิเลียนด้านการท่องเที่ยวจุดประชาสัมพันธ์การแข่งขันสนับสนุนระบบสาธารณูปโภคเตรียมพร้อมด้านสัญ สัญญาณเครือข่ายสื่อสารแล้วก็อินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากด้วยการอำนวยความสะดวกณท่าอากาศยานบุรีรัมย์การแสดงต้อนรับแล้วก็การจัดแสดงสินค้า โอท็อป และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะเพื่อที่จะรองรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความประทับใจในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับผู้ที่มาร่วมงาน motogp ในครั้งนี้ด้วยนะคะ